สวัสดีนะครับ ตัวนี้เป็นการแนะนำการเพิ่มโครงการนะครับในเวอร์ชัน3 นะครับ หน้าตาจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ คือเรา อาจจะมี ประเภทการเงินเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เลย ให้สามารถเลื่อน scroll เหมือน Excel ได้นะครับ ผมก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ เข้าสู่ระบบใส่ username เข้าไปครับ password ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ รหัสยืนยันนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วท่านก็ จะมีเมนู ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าจะมีตัวเพิ่มโครงการอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เวอร์ชั่นใหม่นะครับ ก็เลื่อนขึ้นข้างบน ผมทำให้คล้ายๆ Excel เพื่อจะได้ดูง่ายนะครับ ตัวนี้ ในกรณี ปรับเลื่อนนะครับ ตัวนี้จะได้ดูง่ายเป็นกลุ่มนะครับ ดูขึ้นสามารถแยกได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเราเพิ่มก็คือมีโครงการที่สามารถ มีหลายกิจกรรมได้นะครับ ก็ทำให้นะครับ เพราะว่ามีหลายโรงเรียนที่ มีโครงการหนึ่งแล้วมีหลายกิจกรรมนะครับ ตัวที่2คราวนี้ วิดีโอต่อไปจะเป็นการเพิ่มโครงการที่มีหลายกิจกรรมนะครับ แล้วก็เพิ่มกิจกรรมแต่วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอเพิ่มโครงการนะครับ การเพิ่มโครงการกับเพิ่มกิจกรรมตัวนี้จะคล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนี้ตรงกิจกรรมจะเป็นเพิ่มหัวชื่อโครงการก่อน แล้วค่อยมาเพิ่มรายละเอียดกิจกรรมนะครับ รอบนี้ก็เพิ่มโครงการตามปกตินะครับ คือโครงการที่มีแต่โครงการไม่มีกิจกรรมเพิ่มเติมก็คลิกเพิ่มโครงการก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ชื่อโครงการเข้าไป ขออนุญาตครอบเอานะครับผม Ctrl C นะครับ แล้วก็ วางนะครับของกลุ่มงานตัวนี้ ถ้าเรากำหนดสิทธิ์นะครับ ให้แอดมินกำหนดสิทธิ์ว่าจะให้ user คนนี้สามารถทำอะไรได้บ้างก็ เขียนในโครงการไหนบ้างนะครับ ก็สามารถได้ตัวนี้ผมกำหนดสิทธิ์เป็นทุกคนเลยนะครับ โทษครับเป็นทุกกลุ่มเลยนะครับ ชื่อผู้รับผิดชอบ สนองนโยบายสพฐท่าน คุณภาพผู้เรียน ตกลงครับบันทึกไปนะครับ อยู่ที่การกำหนดว่าแอดมินเขาจะกำหนดเป็นอะไรนะครับ สนอง มาตรฐานการศึกษา คุณภาพผู้เรียนผลสัมฤทธิ์ กระบวนการโรงเรียนเป็นสำคัญโอเคครับแต่สังเกตว่าจะเห็นเป็นตัวเลขนะครับ 1.1 กับ 3 เนี่ยแต่เวลาเราปริ้นออกมาหรือ report ออกมาจะเป็นประมาณนี้ฮะก็จะเห็นเป็นข้อแล้วก็มีข้อความที่เราเลือกเอานะครับ ตัวนี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก๊อปไปเลย นะครับ มีการและเหตุผล ครับ copy ไปนะครับ คราวนี้กลับมาที่ของเรานะครับ เป็นโครงการใหม่นะครับ เลือกเอา วางเข้าไป Ctrl V วางนะครับ เสร็จเรียบร้อย วัตถุประสงค์ ท่านก็ครอบเอาดีกว่าครับ เพื่อความง่าย คือสะดวกก็คือถ้าเราทำไป1ปีนะครับ พอปีหน้าเราก็แค่มาแก้รายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็คือเรื่องงบประมาณ นะครับ แล้วก็รายละเอียดการใช้เงินนะครับ เพราะว่าเราโอนไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถมาแก้ไขเอานะครับ ตัวอื่นก็ไม่ต้องแก้นะครับ ด้านปริมาณ ใส่เข้าไปครับ ตรงตัวเลขไม่ต้องใส่นะครับ เพราะมันจะขึ้นอัตโนมัติ แล้วก็มีบางคนถามว่าถ้า เราใส่เข้าไปแล้ว เพิ่มปั๊บเนี่ย เราใส่ไปอีกครับ เพิ่มปั๊บนะครับ สมมุตินะครับ แต่ถ้าลบ ผมลบตัวนี้ออก ลบตัวแรกออกนะครับหนึ่งออกปั๊บลบปุ๊บ ก็ จะมีตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เลขก็ยังรันให้อยู่นะครับ ถ้าเพี้ยนก็ไม่เป็นไร เวลาเซฟมันก็จะรัน ถ้ายังเป็นสมมติเป็นเลข2ปั๊บเนี่ยก็คือไม่เป็นไรครับ เวลาบันทึกมันก็จะกลายเป็น เลข1ให้โดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันจะนับค่าในการเก็บ array ไว้อยู่นะครับ 90%ตัวนี้ copy วางเลยนะครับ ส่วนคราวนี้ก็เพิ่มครับคือมีตัวเลขขึ้นให้นะครับ คราวนี้วิธีดำเนินการนะครับ บางโรงเรียนนะครับ ก็ใส่ข้อมูลเยอะมากนะครับ แต่ว่าของผม ไม่ ใส่บางมีรายละเอียดด้วยนะครับ ตัวนี้ก็หลายลงให้ ทำนะครับ ผมก็เลยตัวนี้ไม่มีงบประมาณก็ไม่ต้องใส่นะครับรายละเอียดการประชุม เราจะใส่เข้าไป ผมสลิด90%ก็ใส่ให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้วันเดือนปีนะครับ เสร็จ การดำเนินโครงการ ขั้นได้ ใส่เข้าไป ซ่อมบำรุง นะครับใส่วันที่ช่วงวันที่นะครับ ใส่เข้าไปครับ copy ตัวของเรานะครับ เข้ามา ประมาณ 200,000 บาท 200,000 บาทนะครับ ขั้นสรุปผลและการประเมินผลสรุปผลโครงการนะครับสรุปโครงการเราก็บอกว่าขั้น action PDC เข้าไปนะครับ ท่านใส่เข้าไปตามรูปแบบนะครับ เพราะว่าผมเปิดเป็นปลายเปิดให้นะครับ เพราะหลังโรงเรียน ดูแล้วมี การ ที่เขียนในลำดับขั้นตอนนะครับ วิธีการดำเนิน วิธีการเนี่ยต่างกันนะครับผมก็เลยทำเป็น แบบ text box ให้เลยนะครับว่าท่านสามารถกรอกรายละเอียดที่ท่าน ต้องการได้นะครับเป็น ก็เลยแต่ก่อนจะเป็นหัวข้อเล็กๆนะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นปรับเปลี่ยนแล้ว ตัว แรกนะครับที่สำคัญก็คือในการบันทึกคุณต้องมีชื่อโครงการ 2 คุณต้องมีระยะเวลาดำเนินการสมมุตินะครับ ผมใส่ ไปก่อนนะครับ เราจะได้รู้ กิจกรรมปี 6 3 6 4ถึงปี 65 นะครับ ก็ใส่เข้าไป ตัวนี้เป็นปีการศึกษานะครับ ถ้าจะเป็นปีงบประมาณก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ หลายท่าน เข้าใจอยู่นะครับ ตัวนี้ เสร็จเรียบแล้วแท็บที่2แท็บที่ 2 ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามของ ความสอดคล้องตามหลักปรัชญาหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่มเติมนะครับ บางโรงเรียนที่จะเข้าประกวดเศรษฐกิจพอเพียง ผมจะ copy ก็พอประมาณก็พอนะครับ ท่านก็ใส่เข้าไปเป้าประสงค์ ครับ Ctrl V วางเลยนะครับ Ctrl C Copy นะครับ ท่านก็ Ctrl V วางนะครับ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มออก เดี๋ยวจะถ้าท่านสนใจโปรแกรมนี้ ท่านไม่เอาผมก็แจ้งผมจะได้ปรับออกนะครับ ตัวสำคัญครับตัวนี้เมื่อเราเพิ่มประเภทเงินเรียบร้อยนะครับ ทางแอดมินเพิ่มเสร็จแล้วก็มาบอกว่า โครงการเราเนี่ยใช้เงินอะไรบ้างนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว แต่ละอันนะครับ แต่ละ โครงการนะครับ ผมใส่ไปเลย เอา150,000 150,000มี1,500,000หรือ150,000 150,000นะครับ เงินรายได้ศึกษาอีกสมมุตินะครับ 50,000 50,000นะครับ เพราะว่าหนึ่งโครงการสามารถใช้เงินประเภทเงินได้หลายอันนะครับ รวมเป็น 200,000นะครับ คราวนี้มาดูรายการนะครับ ตัวนี้ก็คือต้องให้เขียนค่าใช้จ่ายให้ตรงกับเงินที่เราขอนะครับ เป็นรายละเอียดการใช้โครงการนะครับ จะขออนุญาตก๊อปมาดีกว่านะครับ คล้ายๆกัน จัดซื้อคอมพิวเตอร์ 15 ชุดเขาบอก นะครับ ซื้อเครื่องปริ้น2เครื่อง เครื่องละเท่าไหร่เนี่ย 10,000 10,000 10,000 เครื่องละ 10,000 หมดเลยนะครับ ก็กลับมาเว็บเรานะครับ รายการซื้อคอมพิวเตอร์ราคา 10,000 บาท 10,000 บาทนะครับจำนวน 15 เครื่องหรือชุด เครื่องก็ได้ เครื่อง ใช้เงินอะไรใช้เงินเป็นค่าซื้อวัสดุครุภัณฑ์นะครับ เพิ่มรายการนะครับถ้าลบแก้ไขก็ตรงนี้ลบก็ตัวนี้นะครับลืมแจ้งไปนะครับลบก็ลบไปเลยนะครับบางตัวนะครับต่อไปเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์ สองรายการนะครับราคา 20,000 บาทเอ้ยโทษครับ 25,000เครื่องละหมื่นก็ได้ หมื่น จำนวน5เครื่อง ประเภทครุภัณฑ์ถูกต้องนะครับเงินคำนวณให้เรียบร้อยนะครับก็คลิกมาเลย ก็รวมกัน 200,000 ก็เช็คว่ายอดเงินตรงไหมนะครับ ต่อไปแท็บที่3นะครับแท็บที่3ก็คือแท็บสุดท้ายสถานที่โรงการก็โรงเรียน ผมส่งเอาใส่ชื่อโรงเรียนนี้ลองดูนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ กลุ่ม สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วิทยาศาสตร์ และเทคโน โลยีนะครับ เสร็จเรียบร้อยผลที่คาดว่าจะได้รับก็ใส่เข้าไปนะครับที่ว่าจะได้รับ มีห้องบริการที่เพียงพอ เขาเขียนมานะครับ น้องเขาเขียนมาไว้นะครับ ผู้รับผิดชอบ ถ้าจะใส่ชื่อ ผู้รับผิดชอบนะครับผมเอาคนนี้ก่อน ตำแหน่งครูนะครับคราวนี้ในหนึ่งโครงการนะครับสามารถที่สมมติว่าเราใส่นะเป็นนภาตัวเมื่อกี้ เป็น นะครับเป็น นางสาวสิ นางสาว ชื่ออะไรนะผมกลับไปดูชื่อก่อน นางสาวเพ็ญนภาทองเดชนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย นางสาวเพ็ญนภาทองเดช ก็ใส่2คนนะครับถ้ามีรับผิดชอบ2คนสังเกตว่าเราจะผู้ตรวจสอบหรือรับเห็นชอบโครงการเราก็ใส่เข้าไปว่า ผู้รับผิดชอบโครงการก่อนนะครับเราจะเพิ่มคนนะครับนี่ก็ใส่ นายประเกียรติ ตำแหน่งครู ครับเรียบร้อย ก็จะได้ผู้รับผิดชอบโครงการเพิ่มนะครับก็เวลาเซ็นก็เซ็น2คน ต่อไปผู้ตรวจสอบโครงการผู้ตรวจสอบโครงการเราจะเพิ่มนอกจากเรามีคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ผู้ตรวจสอบแล้วก็ใส่ก็ว่าผู้ตรวจสอบโครงการ ผู้ตรวจ ตรวจสอบ โครงการ นาย ทศพลก็ได้ มานะ ตำแหน่งครูเพิ่ม ปั๊บก็จะขึ้นมาเป็นผู้ตรวจสอบโครงการแล้วก็คนที่มีอยู่แล้วก็คือนาย ขออนุญาตชื่อของครูท่านนี้นะครับ หัวหน้ากลุ่มวิทยาศาสตร์ เรียนรู้ เข้าข้างบนดีกว่านะครับ จะได้สบาย หัวหน้ากลุ่ม สาระการเรียนรู้เทคโนโลยีนะครับท่านผอ. ท่านนี้นะครับ ไม่อยากเปิดนะครับต่อไปนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยได้เรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็รายละเอียดนะครับถ้าเป็นจัดซื้อก็เป็นหน้าที่4ถ้าเป็นจัดจ้างก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่มรายการนะครับก็ผมจะลองเอาแบบครุภัณฑ์ นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หน่วยเป็นเครื่องโทษครับหน่วยเป็นอะไรเป็นเครื่องนะครับ จำนวน15โทษครับ กรอกได้เฉพาะตัวเลข ถ้าตัวไหนที่ไม่ขึ้นลืมอธิบายนะครับตัวไหนที่เรากรอกเข้าไปแล้วไม่ขึ้น ตัวนี้นะครับ ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับเป็นคน เพิ่มเข้าไปเพราะว่าถ้าจะให้ทุกคนกรอกเข้าได้เองเนี่ย ก็จะไม่สามารถ กำหนดประเภทของเครื่อง ถูกต้องนะครับบางที เราอาจจะเช่นถ้าเป็นบางอันมันเป็นวัสดุสำนักงานบางอันเป็นวัสดุเกษตรอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะครับก็เลยว่าต้องให้เป็นเจ้าหน้าที่ พัสดุเป็นคนกรอกเข้าไปเท่านั้นนะครับคลิกเพิ่มครับ ตรงรายการนะครับเมื่อกี้ก็จะเป็น 150,000 คราวนี้เครื่องปริ้นใช่ไหมครับ เพิ่มรายการ เครื่องปริ้น เครื่องพิมพ์มีไหม รวดเร็วเครื่อง ช้านะครับเน็ตช้าเครื่องปรินเตอร์เครื่องปรินเตอร์ นะครับก็คลิกเป็นเครื่อง จำนวน5นะครับโทษครับ จำนวน5ก็ตัวละ 10,000 บาท 10,000 บาทก็คลิกเพิ่มครับตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ครบ 200,000 พอดีนะครับแล้วก็บันทึกครับ เสร็จแล้วตรวจสอบทุกอย่างบันทึกนะครับบันทึกครับโอเค ตัวนี้ทำไมต้องกรอกนะครับเพราะว่าเราจะใช้เดี๋ยวครับเซฟเสร็จนะครับเราไปที่กลุ่มนะครับก็จะขึ้นโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์เพื่อพัฒนาจำนวน 200,000 บาทแยกเงินอุดหนุน นะครับแล้วก็เงิน รายได้สถานศึกษา 50,000 ก็รวมเป็น 200,000 บาทนะครับ ตัวนี้ทำไมต้องให้กรอกตรงจัดซื้อจัดจ้างตัวนั้นก็เพราะว่าเราจะสามารถสรุปได้ว่าถ้าเราต้องการรู้ว่าเราจะ ให้กลุ่มสาระใดซื้ออะไรบ้าง เช่นกลุ่ม สาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็จะขึ้นมาว่าเราจะซื้อเครื่องคอมและเครื่องปริ้นในปีนี้เป็นเงินตัวนี้จัดจ้างมีอะไรบ้าง เป็นการสรุปของกลุ่มแผนงานจะทราบเลยนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ในตัวต่อไปนะครับก็ จะเป็นการเพิ่มชื่อโครงการและก็เพิ่มกิจกรรม นะครับ ตัวนี้ก็คือการเพิ่มของชื่อโครงการก่อน แล้วก็เพิ่มกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมก็รายละเอียดต่างๆ จะคล้ายกับโครงการ เพราะว่าเวลาเรารายงาน นะครับ รายงานโครงการก็ จะเป็นรายงานที่มีเป็นกิจกรรมของใคร ผู้รับผิดชอบกิจกรรมเป็นคนรายงานคล้ายๆ กับรายงานโครงการนะครับ ตัวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ หยุดก่อน ครับ